กรงหัวจุกร่วมกับสอบตนะคะได้มีการระดมความคิดเห็นในการจัดทำนโยบายและแผนการปฏิบัติการด้านการพัฒนาเพื่อขับเคลื่อนสัตว์เศรษฐกิจให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าเป็นการขับเคลื่อนร่วมกันระหว่างกลุ่มเลี้ยงนกกรงหัวจุกค่ะร่วมกับสอบตที่โรงแรมริเวอร์จังหวัดปัตตานีค่ะโดยศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้มีการจัดกิจกรรมประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาประสิทธิภาพการปฏิบัติงานของบุคลากรและเครือข่ายโดยมีกลุ่มภาคประชาชนที่เลี้ยงนกกรงหัวจุกในพื้นที่ ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้เข้าร่วมเพื่อที่จะจัดทำนโยบายยุทธศาสตร์และแผนการปฏิบัติการด้านการพัฒนาขับเคลื่อนนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ผ่านข้อเสนอแนะ นกกรงหัวจุกค่ะผ่านข้อเสนอนะคะโดยเป็นสัตว์เศรษฐกิจของไทยทางด้านของนายวิชาญอำโรนค่ะผู้แทนกลุ่มผู้เลี้ยงและเพาะพันธุ์นกกรงหัวจุกจังหวัดสงขลากล่าวว่าการผลักดันนกกรงหัวจุกให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยถือได้ว่าเป็นข่าวดีและเป็นโอกาสสำคัญของประชาชนผู้เลี้ยงนกกรงหัวจุกโดยการมีรัฐบาลมาส่งเสริมนับเป็นโอกาสแรกโอกาสครั้งแรกเลยนะคะของโลกที่ได้มีหน่วยงานของรัฐเข้ามาสนับสนุนเสริมในเรื่องนี้อย่างไรก็ตามค่ะมีความชัดเจนในเรื่องของการรักษาคุณค่าของนกป่ารวมไปถึงการสร้างมูลค่าของนกบ้านที่มีการเพาะพันธุ์ไม่ให้เกิดการสูญพันธุ์ค่ะ
ค่ะทั้งนี้ต้องบอกนะคะว่าศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะก็จะมีการนำแผนนะคะหลังจากที่พูดคุยกันแล้วก็จะนำแผนนี้ล่ะค่ะเข้าที่ประชุมคณะกรรมการยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้เมื่อเห็นชอบนะคะจึงจะนำเข้าคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาและดำเนินการในขั้นตอนต่อไปด้วยค่ะหากมีการปลดล็อกนกกรงหัวจุกให้พ้นจากสัตว์ป่าคุ้มครองโดยเฉพาะนะคะนกกรงหัวจุกที่มีการเพาะพันธุ์และเพาะเลี้ยงจำเป็นต้องเดินหน้าจัดอีเวนต์ใหญ่อย่างแน่นอนค่ะเพื่อเพื่อที่จะเป็นการเชิญชวนคนเล่นนกนะคะทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศเข้าร่วมค่ะก็จะเป็นการกระจายรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ต่อไปค่ะ